ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สวัสดีตอนเช้าครับ มาหน้าคือเก่าครับ บ้านสวนยูฟ้าหน้ายูโรดอกแค่ครับดอกแค่ปลายังมีครับ บ้านสวนยูฟ้ายังมีพอได้กินครับ ครับพี่น้องก็ มาประจำวันนะครับ ทุกมื้อ บ่ได้ขาดครับ มาของเก่าสวนเก่า <laughs> พาพี่น้องเบิ่งทุกมื้อครับ เบิ่งไร่เบิ่งนาเบิ่งสวน ทั่วๆไปครับ ที่เฮาเหลียวเห็นเนี่ยคือโนนวัดป่าครับ มงคลธรรมวาส บ้านสางแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮาพี่น้อง บ้านเฮาก็มีอยู่สองวัดครับ วัดทั้งในบ้านก็ วัดโพธาราม วัดทั้งนอกก็มงคลธรรมวาสครับ ประมาณนี้พี่น้อง นี่คือบ้านสวนยูฟ้าครับ หลานของตาเสนยายคำพี่หรือยายกี่ ประมาณนี้ครับ อยู่ไฮ่อยู่หน้าครับ ตามนี้แหละครับ นี่ก็คือดอกแค่ครับ มื้อนี้ก็ได้ผลผลิตอยู่สองถุงครับ ประมาณนี้ครับสองถุง ดอกแค่ปลาครับ แค่บ้านแค่ปลามีครับบ้านสวนอยู่ฟ้า ยังบ่ไหวครับแค่ปลายังพอได้เก็บกินครับ นี่คือต้นตาลครับ บ้านเฮาเอิ้นต้นตาลพ่อแม่พาเอิ้น นี่คือวิถีชีวิตของ ภาคอีสานเฮาครับ วิถีชีวิตของ ชุมชน เขตบ้านสังแป้นครับ บ้านดอนเขือง ของเฮา ถนนวลิตภูมิ ดอนเขียง ครับผมที่เดี๋ยวเห็นอยู่นี่ นี่ครับถนนวลิตภูมิ ดอนเขียง ไป ละบ้านนาเตียงหนองผือ หนองหวายลงไปตันหนึ่งครับไปถึงวาริช มานี่ก็ทางฟังทางพี่ก็แม่นบ้านสร้างแป้นดอนเขียง เทศบาลดอนเขียงเฮา ข้ามไปกับสางดูครับ ประมาณนี้ครับบ้านไกลชิด บ้านพี่น้องฝนตกลิ้นบ่เนาะตอนเช้าครับ สร้างแป้นฝนตกลิ้นครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องก็เบิ่งไปกับผม เรื่อยๆครับ นี่คือเขตบ้านสร้างแป้น หน้าวานหน้าดำ หน้าปีครับ เป็นหน้าปีบ้านเฮา หน้าปังกะ บ่หลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่นเฮ็ดมันน้ำ บ่ได้ครับ ขาดน้ำ ประมาณนี้หน้าแล้งครับผมพี่น้อง ครับ ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ชมคลิปนี้ครับผม ผมก็ขอกราบสวัสดีครับ